ก็ในช่วงที่สองนี้นะฮะเราก็มา เปิดสู่ นะสู้เงินเฟ้อ สไตล์ Warren Buffett นะนะครับก็ข้อมูลวันนี้นะครับเอามาจาก Post Today นะ มีภาพนะคุณปู่ Warren Buffett แล้วบอกว่าลงทุนยังไงให้ชนะเงินเฟ้อนะเงินเฟ้อก็ทำอะไรไม่ได้นะ กับคุณปู่ Warren Buffett นะเผยทริคการลงทุนท่ามกลางภาวะเงินเฟ้อของ Warren Buffett ที่ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำอ่านะใครไม่รู้จัก Warren Buffett ก็ ถ้าอยู่ในแวดวงการเงินมันก็ต้องผ่านตามานะเขาดังจะตาย นะเอาเป็นว่าไม่รู้จักก็ไปหาเอาแล้วกันไป search ข้อมูลดูนะแต่ว่าคนนี้คือเจ๋งสุดใน ในโลกแล้วล่ะในโลกการลงทุนแล้วล่ะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ เว็บไซต์ด้านการเงิน ครับ MoneyWise นะฮะ ระบุว่านะครับการลงทุนท่ามกลางเงินเฟ้อที่มีแต่จะเพิ่มสูงขึ้น สร้างความหนักใจให้กับนักลงทุนไม่น้อย ผู้เชี่ยวชาญบางคนนะครับบอกว่าตลาดกำลังจะบูมเร็วๆนี้ แต่บางคนก็แย้งว่าช่วงขาลงกำลังรออยู่ข้างหน้ามากกว่า หรือจะพูดง่ายๆก็คือนะครับทุกคนต้องการจะซื้อตอนราคาต่ำ แล้วก็ขายหุ้นในตอนราคาสูงซึ่งมันก็ ดูเหมือนง่ายเออก็ตอนมันถูกมึงก็ซื้อดิ พอมันขึ้นมึงก็ขายไม่เห็นจะยากเลย <laughs> นะแต่เวลามัน ซื้อไปแม่งมีถูกกว่าอีก ซื้ออีกเอาแม่งถูกลงไปกว่าเดิมอีก พอครั้งที่สามแม่งถูกลงหนักครั้งนี้ทำใจไม่ได้แล้วขายทิ้งแม่งเลยดีกว่าเสียว มันขึ้นเอาเป็นนี้ตลอดเลย นะครับแล้วไปขายตอนราคาสูงมันพูดง่ายมันทำยาก นะแต่เขาบอกว่าแต่แต่ที่แต่ที่น่ากลัวคือที่เราซื้อไปมันอาจจะมีต่ำกว่าที่เราซื้อที่ที่ที่ผมบอกเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่หากยังไม่มั่นใจในทิศทางของตลาดในขณะนี้ จงจำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องซื้อขายหุ้นเพื่อทำเงินอืม คือการเทรดหุ้นหรือว่าการลงทุนหุ้นเนี่ย ก็พูดง่ายซื้อถูกขายแพงถ้าคุณไม่มั่นใจ คุณอย่าซื้อขายคุณก็หยุดซื้อขายคุณไม่จำเป็นต้องซื้อขายหุ้นตลอดเวลา ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็อยู่เฉยๆเออนะครับ และในแต่ละปีนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีนักลงทุนชื่อดังโกยเงินหลายพันล้านเหรียญสหรัฐจากเงินปันผลนะจากปันผลอย่างเดียวนะ และในขณะนี้หุ้นส่วนใหญ่ที่อยู่ในมือของ Berkshire Berkshire สินะ Berkshire Hathaway เนี่ยนะครับบริษัทเขาเนี่ยนะ ของของ Warren Buffett เนี่ยเป็นหุ้นปันผลทั้งนั้นเลยนะคือคือคุณปู่วอร์เรนเขาซื้อหุ้นเน้นแนวหุ้น มีเขาเรียกว่าปันผลนะครับ แล้วก็ เลยกันนะครับว่าสามหุ้นนะที่อยู่ในมือของ Warren Buffett เนี่ย ซึ่งเป็นหุ้นที่ปันผลเนี่ยแต่ละปีเนี่ยปันผลให้กับบริษัทของคุณปู่เขาเนี่ย ปีละประมาณรวมๆกันสามบริษัทเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนี่เฉพาะเงินปันผลนะครับ อยากรู้ยังครับว่าสามบริษัทที่ว่านั้นเป็นบริษัทอะไรบ้างเออ ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟัง <laughs> เออแต่ว่าบางคนแบบ อยากรู้ไม่อยากรู้ หรือยังไงดีอ่าอยากรู้นะ ถ้าอยากรู้นะผมจะบอกให้บริษัทแรกนะครับ คือนะครับ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ก็คือ ยู เอส Bank Corp นะฮะ ในฐานะบริษัทนี้เป็นบริษัทแม่ของธนาคาร ยู เอส Bank นะครับ คือบริษัท Bank Corp เนี่ยนะ Corp เนี่ย Corporation เนี่ยนะครับคือหนึ่งในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ ฤดูร้อนปีที่แล้วธนาคารเพิ่มเงินสดปันผลจาก สี่สิบสอง เป็น สี่สิบหก เซนต์ นะแล้วก็ราคาหุ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ เหรียญสหรัฐต่อหุ้นเท่ากับว่าเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะเงินปันผลเทียบกับราคาหุ้นนะปัจจุบันอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือหนึ่ง แบงก์ธนาคารอ่าเป็นธนาคารที่ อเมริกา ถ้าเกิดเทียบเป็นเมืองไทยก็ต้องแบงก์กรุงเทพสิเออ ใครอยากใครอยากเป็นแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์คือแบบโมเดลนี้เลยนะต้องซื้ออันดับแรกนะหุ้นแบงก์กรุงเทพ ใหญ่สุด เออเรามาแบงก์กรุงเทพมีอะไรบ้างอะกสิกรไทยพาณิชย์ อันนี้ต้องไปดูกันเองเพราะว่ากสิกรไทยพาณิชย์นี่หนี้เสียอาจจะค่อนข้างเยอะนะแต่แบงก์กรุงเทพเลียนแบบสไตล์การลงทุนแบบปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะต้อง ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาซื้อ ยู เอส Bank ใช่ไหมอ่าของเราก็แบงก์กรุงเทพเพราะเป็นแบงก์ที่ใหญ่ที่สุดนะของไทยนะครับ บริษัทของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ถือหุ้น ยู เอส Bank Corp อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน หุ้นนะเขาก็จะมีเงินปันผลสองร้อยหกสิบห้าล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ขณะนี้ธนาคารที่ไปซื้อเนี่ย ถือหุ้นอยู่นะครับ ยู เอส Bank เนี่ยมีแนวโน้มจะปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นคือจะปล่อยกู้ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าดอกเบี้ยที่ธนาคารกู้ยืมมา โกยเงินส่วนต่างนี้ไปเต็มๆและเมื่ออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นรายได้ของธนาคารก็จะสูงตามขึ้นไปด้วยเงินปันผลก็จะขยับตามขึ้นไปด้วยอ่านะครับ อันนี้คือบริษัทแรก นะที่ปู่วอร์เรนถืออยู่นะครับ บริษัทที่สองอ่านะเมื่อกี้คือธนาคาร อันที่สองคืออะไร โคคาโคล่าฮะ <laughs> น้ำดื่มโค้กของเรานี่เอง นะปู่วอร์เรนบัฟเฟต นะเป็นเจ้าของหุ้น นะเขาเรียกหุ้นน้ำดำนะสะสมหุ้นโคคาโคล่ามาตั้งแต่ช่วงปลายปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ โอ้โห สี่สิบ ปี <laughs> ถือหุ้นมา สี่สิบ ปี ปัจจุบันบริษัทเขามีหุ้นอยู่ในมือทั้งหมด สี่ร้อย ล้านหุ้น โค้กเนี่ยนะครับหรือโคคาโคล่าเป็นบริษัทมหาชนมาแล้วกว่าร้อยปี เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็บริษัทของปู่เนี่ยก็เพิ่งอนุมัติให้ปรับ ไม่ใช่สิ ให้เพิ่มนะบริษัทของเขาเนี่ยนะครับให้บริษัทปรับเพิ่มเงินปันผลนะนะครับปรับเพิ่มเงินปันผล นะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก เหรียญสหรัฐหุ้น ขณะที่เทียบกับราคาของโคคาโคล่าเนี่ยจะเท่ากับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะและเงินปันผล Dividend Yield เนี่ยนะฮะก็อยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ นั่นทำให้บริษัทของปู่ warren buffetts เนี่ยมีเงินปันผลจากบริษัทโค้กอย่างเดียวเนี่ยเจ็ดร้อยสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ นะครับ เขาบอกว่าอันนี้ลองฟังดูให้ดีๆนะเป็นอะไรที่เออมีแน่มีแง่คิดมีแง่คิด มีแง่คิดถ้าเราอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างถ้าเราใช้แง่คิดนี้แบบโค้ก เออจะดีไหมอ่าลองดูนะเขาบอกว่า ไม่ยากเลยนะครับที่โคคาโคล่าเนี่ยจะจ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นทุกปี ถึงแม้จะมีเงินเฟ้อจะมีสงครามจะมีโควิดนะเพราะเครื่องดื่มยอดฮิตของบริษัทก็คือโค้กเนี่ยถูกจำหน่ายในกว่าสองร้อยประเทศ และแม้จะอยู่ในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอยการควักเงินซื้อโค้กสักหนึ่งกระป๋อง ก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนส่วนใหญ่โอ้โหนะ อืม จะคิดหนักกว่าเดิมไหมเศรษฐกิจไม่ดีเว้ย แต่ว่าแม่งหิวน้ำที่เป่งแล้วแม่งร้อน อยากกินน้ำให้แม่งซ่าสะใจกินโค้กสักหนึ่งกระป๋องนี่ไหมวะ อืมเขาบอกว่า ตัดสินใจไม่ไม่ยากนะและยิ่งตอนนี้ไซส์ลดไซส์ลงนะหรือกระป๋องเล็กๆสิบบาทเนี่ยกระเดือกสองทีหมดแล้ว เออมันตัดสินใจไม่ยากไง เออ นี่คือแนวคิดของเขานะครับนี่คือบริษัทที่สองนะครับที่ ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เอ่อ ถือหุ้นอยู่นะครับถือหุ้นอยู่ อ่ะทีนี้เรามาดูบริษัทที่สามอ่าเมื่อกี้อันดับบริษัทที่หนึ่งก็คือแบงก์อันดับที่สองคือ น้ำดื่มเออน้ำดื่มนะอ่าอันนี้ก็อาจจะเป็นลองไปหาดูว่าในของไทยมีอะไรบ้างเออสไตล์แบบโค้กเนี่ย เออมีอะไรบ้างกระทิงแดงกระทิงแดงอยู่ไหมไม่มีนะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โอสถสภาใช่ป่ะ เออ นะลองไปหาดูว่า เป็นเครื่องดื่มอะไรที่เข้าข่ายแบบโค้กแบบนี้มั่งคือแบบคนซื้อตัดสินใจง่าย นะลองไปหากันดูเองแล้วกันนะครับ บริษัทที่สามคือเชฟรอน เชฟรอนเนี่ยเชฟเชฟรอนเนี่ยนะครับบอกว่าในช่วงที่ราคาน้ำมันทะยานไม่หยุดเนี่ยจะมีอะไรดีไปกว่าหุ้นพลังงานนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ซื้อหุ้นเชฟรอนเพิ่มขึ้นในไตรมาสแรกของปีนี้ นะครับ <coughs> นะครับแล้วก็ลงทุนในเชฟรอนทั้งหมด สองหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ด้วยการถือหุ้นทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านหุ้น นับเป็นการลงทุนก้อนใหญ่อันดับสามในพอร์ตการลงทุนของบริษัท ด้วยความที่เป็นยักษ์ใหญ่ด้านน้ำมันและแก๊สธุรกิจของเชฟรอนจึงเดินหน้าแบบเต็มสูบในไตรมาสแรกของปีนี้มีกำไร หกพันสามร้อย ล้านเหรียญ สูงกว่ากำไรของช่วงเดียวกันของปีก่อนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหรียญโอ้โห สูงกว่าเยอะเลยนะอืม มากกว่าเดิมเท่าตัว ส่วนรายรับนะรวมทั้งไตรมาสอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน สี่ร้อย ล้านเหรียญ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผู้บริหารเชฟรอนเนี่ยได้อนุมัติ การจ่ายเงินปันผลนะฮะเทียบต่อราคาหุ้นเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ โอ้สูงมากนะปันผลตั้ง หกเปอร์เซ็นต์ น่ะอืม นะ อ๋อให้เพิ่มอัตราการจ่ายเงินปันผลเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งจุดสี่สอง เหรียญแต่เมื่อเทียบกับ dividend yield กับราคาหุ้น ก็เอ่อเท่ากับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะเออเท่ากับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะ ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะจบแล้วนะนี่จบแล้วเขาให้แง่คิดอย่างนี้ ให้แง่คิดเกี่ยวกับเงินเฟ้อไว้ว่าอย่างนี้เงินเฟ้อเนี่ย นะเขาบอกว่า เงินเฟ้อเนี่ยเขาเจอมาตลอดเส้นทางการลงทุนของเขานะครับ ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าถูกปลูกฝังเรื่องอันตรายของภาวะเงินเฟ้อจากผู้พ่อเป็นสมาชิกสภาคองเกรสสหรัฐ จากพรรคจากพรรครีพับลิกันนะ ในการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีของบริษัทของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ยังย้ำย้ำนะยังย้ำคำเตือนที่เขายึดถือมาตลอดว่า หนึ่งในเกราะ เฟ้อที่แข็งแกร่งที่สุดคือ การฝึกฝนทักษะของคุณ และขึ้นมาอยู่แถวหน้าของสายงานให้ได้เออเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรวะ <laughs> อย่าไปกลัวเงินเฟ้อถ้าคุณมีทักษะ ส่วนตัวของคุณเอง อ่ายังไง ต่อมาเขาบอกว่าขยายความแล้วบอกว่า สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้ก็คือต้องเก่งอะไรสักอย่างเป็นพิเศษนะครับคุณต้องเก่งอะไรสักอย่างเป็นพิเศษแล้วคุณจะชนะเงินเฟ้อได้ เออยังไง นะ วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นอาชีพแพทย์กฎหมาย นะครับคนเนี่ยจะให้สิ่งที่เขามาหาเขาหามาได้กับคุณเพื่อแลกกับสิ่งที่คุณให้บริการเออ คือ ถ้าคุณมีทักษะพิเศษหรือความสามารถพิเศษ <coughs> ไม่ว่าจะใครก็ตามที่เขาหาเงินมาได้ เขาก็พร้อมจะเอาเงินมาให้คุณเนี่ย ให้คุณบริการเขาอะ หมอเงี้ย นะแม่งเป็นเศรษฐียังไงก็ตามถ้าปวดท้อง กิ่งจะแตก จะจะขอร้องหมอกี่แสนกี่ล้าน ถ้าผ่าตัดให้ได้ตอนนี้แล้วไม่เป็นอย่างนี้อีกแล้ว ก็พร้อมที่จะจ่ายเงินหมอ นะ หรือ อาชีพนักกฎหมายคือทนายความนะครับ มีปัญหาโดนฟ้องลงฟ้องร้อง พึ่งพิงใครไม่ได้ก็ต้องไปพึ่งพิงทนาย รู้สึกคุยกับทนายแล้วได้รับความอบอุ่น นะฮะ เอ่อแต่บางทีไปเจอทนายบอกว่าพูดให้ลูกค้าเครียดอีกก็มีนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีมีของในตัวนะ คนต่างๆนานาไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามอ่ะสุดท้ายเนี่ยไอ้คนที่ทำอาชีพเหล่านั้นเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะมาจ่ายเงินให้คุณนะ อันนี้ไม่ต้องใครอื่นไกลนะผมยกตัวอย่างของตัวผมเองนี่แหละ <laughs> นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าผมเก่งอะไรนะแต่ผมแค่บอกว่าผมอาจจะมีทักษะในการ เอ่อเจรจานี่แล้วก็เขาเรียกว่า เอ่อปรับ เขาเรียกว่ารู้รู้ทันสถานการณ์แบงก์แต่ละช่วงเวลานะครับมันจะ adjust ตลอดเวลานะในการปรับโครงสร้างหนี้ นะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ กิจการเกษตรเจ้าของโรงงาน เจ้าของ อาหาร เจ้าของลานมันเจ้าของโรงแรม เอ่ออะไรกันเจ้าของโรงงาน ผลิต เอ่อ เจ้าของโรงงานผลิตอาหารกระป๋อง นะครับ เอ่อ ร้านอาหาร เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเยอะแยะไปหมดเลย คนเหล่านี้ก็พร้อมที่จะมาจ้างบริษัทผมให้ไปเจรจานี้ให้ อืมเพราะเรามีสิ่งที่มีคุณค่ากับตัวเองนี่เองนะ warren buffetts เป็นคนพูดนะ นะครับเขาบอกว่า คนทั้งหลายเนี่ยพร้อมที่จะจ่ายเงินให้คุณเพื่อแลกกับสิ่งที่เขาต้องการ จากที่คุณมีอ่ะ เออนะสิ่งที่เขาต้องการจากการบริการที่คุณมีบริการให้เขา ครับเหมือนพวกคน โอ้ร่ำรวยเงินทองเยอะแยะแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเมื่อยชิบเป่งเลย นะก็พร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับหมอนวด <laughs> ฮะ บอกว่าไม่ไหวแล้วอยากนวดตอนนี้เลยหมอนวดบอกคิวเต็มแต่ผมให้เงินคุณคูณสองเลยคุณตัดคิวให้ผมเลย นะอะไรอย่างเงี้ยนะคือ คุณต้องมีทักษะ ในตัวคุณเองนะเขาบอกว่า ถ้าคุณมีทักษะเนี่ยทักษะเนี่ยมันจะต่างจากสกุลเงิน ตรงที่ ทักษะเนี่ยมันสามารถป้องกันเงินเฟ้อได้นะ ถ้าคุณมีทักษะที่ต้องการที่มันต้องการของตลาดเนี่ย มันก็ยังคงเป็นที่ต้องการไม่ว่าดอลลาร์จะมีค่าเท่าไหร่ สรุปง่ายๆคือทักษะของคุณ คุณจะเป็น คนด้าน consult ด้าน marketing digital marketing การขายออนไลน์เป็น consult เรื่อง กฎหมายอย่างผมเป็น consult เรื่อง อะไรนะ ที่ปรึกษาการเงินนะ เอฟ เอ ที่ปรึกษาการเงิน นะครับอีกคนเป็น consult เรื่อง เอาง่ายๆนะยกตัวอย่างง่ายนะ <laughs> อันนี้อาจจะไม่เรียกว่าทักษะ <coughs> ช่าง เนี่ยช่างซ่อมแอร์ คุณว่าเออโอเคช่างซ่อมแอร์ต้องมีทักษะแต่คุณลองแอร์เสียดิ <laughs> แล้วอย่างผมอะแอร์ห้องนอนเสียเนี่ย แล้วถ้าเกิดวันรุ่งขึ้นเนี่ย ช่างซ่อมแอร์แม่งไม่มาเนี่ย โอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะแล้วถ้าเกิดมันมาเสียกันหน้าร้อนเนี่ย ถ้าวันเนี้ยคืนนี้แอร์ผมเสียแล้วพรุ่งนี้เช้าช่างแอร์มันไม่มาหาผมเนี่ย ผมผมไม่ไหวนะผมทนไม่ไหวเพราะว่าผมนอนแบบไม่มีแอร์ไม่ได้นอนไม่หลับ ผมต้องทำยังไงก็ได้ให้ผมแซงไม่ได้อะเพราะฉะนั้นไอ้ช่างช่างแอร์เนี่ยมันจะมีคุณค่าสำหรับผมมากเลยอะ <laughs> นึกภาพไหมช่างแอร์จะมีคุณค่ากับผมมากในขณะที่แอร์ผมเสีย เหมือนกันแหละครับช่างซ่อมรถ นะเขาจะมีคุณค่าคุณมากเลยตอนที่รถคุณเสียแล้วคุณแบบ กังวลว่ารถเป็นอะไรวะไอ้ช่างแม่งก็ไม่ยอมบอกหรอกขอดูก่อนพี่ขอเปิดดูก่อนไม่แน่ใจเอา ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ นะโอ้โหแบบ จะได้ไหมจะซ่อมได้ไหมต้องลองดูก่อนครับอ่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันครับจะชอบพูดแบบนี้นะแต่ทำให้เขารู้สึกว่า เขามีคุณค่ากับเรามากเลยนะช่างซ่อมรถอ่ะณจังหวะที่คุณรถเสีย อืม นะ Warren Buffett เขาก็ประมาณนั้นแหละนะคุณต้อง มีคุณค่ากับเขาอ่ะเออนะครับ แล้วแล้วคุณค่าเหล่านี้มันจะชนะเงินเฟ้อ <laughs> มันจะชนะเงินเฟ้อเงินเฟ้อเท่าไหร่ถ้าคุณจะมีคุณค่าคนก็พร้อมที่จะ ที่จะใช้บริการของคุณ นะ ไม่ว่าคุณมีความสามารถอะไร ก็ไม่มีใครเอามันไปจากตัวคุณได้นะ คือคุณมีความสามารถอะไรก็ตามไม่มีใครขโมยความสามารถนี้จากตัวคุณได้ ไม่มีใครทำให้มันด้อยค่าลงได้นอกจากตัวคุณเองแหละ นะครับเขาบอกว่าการลงทุนที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาคือ พัฒนาตัวคุณเอง พัฒนาตัวคุณเองนี่คือการลงทุนที่มีคุณค่ามากที่สุด แล้วบอกว่าแล้วแถมยังไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะ <laughs> จากการลงทุนนี้อืม นะ คำแนะนำนี้คล้ายกับ Warren Buffett พูดไว้เมื่อปี สองพันเก้า ซึ่งเป็น กิจถดถอยครั้งใหญ่นะครับว่านะครับสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำคือลงทุนในตัวเอง นะ ครั้งนั้น Warren Buffett ที่ดีที่สุดรองลงมาคือการลงทุนในธุรกิจที่ยอดเยี่ยมอ่ะอันดับแรกคือ คุณต้องลงทุนในตัวคุณเองคุณต้องสร้าง value ให้ตัวคุณเองสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างคุณค่าให้ตัวคุณเองได้นี่คือข้อที่หนึ่งในการลงทุน ข้อที่สองคือคุณต้องลงทุนในธุรกิจที่ยอดเยี่ยมอ่าธุรกิจที่ยอดเยี่ยมคืออะไร ธุรกิจที่ยอดเยี่ยมคือธุรกิจที่สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีความต้องการ ไม่ว่าเงินจะเฟ้อหรือค่าเงินดอลลาร์จะเป็นอย่างไรก็ตามยกตัวอย่างเช่นบริษัทโค้กนี่แหละ นะครับเขาบอกว่าบริษัท ว่าอีกหลายทศวรรษต่อจากนี้ผู้คนก็ยังคงต้องดื่มเครื่องดื่มที่ตัวเองชอบ โดยที่เงินเฟ้อไม่มีผลต่อการตัดสินใจของพวกเขานะครับ เกิดขึ้นกับ ระดับราคาไม่สร้างความแตกต่างใดๆ นะ บัฟเฟตต์เผยเพราะผู้คนจะยอมจ่ายเพื่อผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาชอบ โอเค จบ ง่ายๆ นะครับ คือ คุณอยากกินโค้กคุณชอบกินโค้ก ต่อให้เงินเฟ้อไงคุณก็ยังกินมันอยู่ นะอันนั้นคือ มุมมองของเขานะอ่าแต่ว่าผมมาเล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งมวลนะเอาไปสรุปแล้วประมวลผลกันเอาเองแล้วกัน นะครับ